อันนี้คืออะไรหมามิ
รถดับเพลิงเหรอ
ไม่ใช่รถดับเพลิง
อ๋อ
Transformer
Transformer อะ
Optimus Prime นะ
ออปติมัสออปติมัส
ล่าสุดแม่ดิฉันเรียก Optimus Prime ว่ารถดับเพลิง
ออปติมัสออปติมัส
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะพี่อยู่ที่ The Hub รังสิตนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีร้านนี่เลยนะฮะ Game Station นะ วันนี้มากับคุณแม่นะครับ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยคือแบบเหมือนกับยกประเทศญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลย
สวัสดีค่ะ ว้า
เป็นเหมือนแบบเวลาเราไปช็อปของเล่นที่ญี่ปุ่นเลยมามี
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับคุณแม่พี่ไบค์จะพาไปทัวร์นะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ต้องเตรียมเสียตังค์ใช่ไหม
ใช่เตรียมเสียตังค์หมายถึงอันนี้เตือนลูกใช่ไหมให้ซื้อหรือเปล่า
อันนี้ เดี๋ยวไปดูของก่อน
อันนี้คือกดดันแล้วนะให้ซื้อหรือเปล่าให้ซื้อหรือเปล่า
กดดัน กดดันแล้วกดดันแล้วนะกดดันแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าแม่จะเสียตังค์หรือว่าลูกจะเสียตังค์
นี่เข้ามาในร้านปุ๊บเจออะไรมามี
ตัวแรกก็โดนแล้วค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้เลยเอาตัวนี้เลยตัวนี้เขาโชว์ตัวนี้เขาวางโชว์
น่ารักเนาะ
น่ารักมากน้องตัวใหญ่มากนะครับ
ไปวางที่ร้านได้ไหม
ได้ว้าวเข้ามาแล้วคือแบบโซนตู้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบไปเดินแบบอากิบะเลยอะมามี อันนี้จะเป็นแบบว่าโซนที่มีกล่องสุ่มนะครับกล่องสุ่มต่างๆมีเยอะมาก
มีหลายแบบมากเลย อันนี้ก็น่าสะสมนะคะ
อันไหนครับ
อันนี้น่าสะสม่นี่
นี น้องแบบิกนะมันมีชอบตัวไหน
ถ้าถามว่าชอบตัวไหนก็
พิงค์แพนเตอร์ไหมนี่ตัวเบอร์เริ่มเลยนะครับอันนี้คือเขาขายหมดเลยนะนี่ราคาดีงามด้วย
ไม่อันนี้คือ Toy ไหมอะ Toy Story ไหม
ใช่แล้วหมีวูดดี้นะครับเป็นสีแบบสีขาวดำนะครับ
วูดดี้เนาะเนี่ยวูดดี้
อุ้ยแล้วเขามีอีกหลายสีเลยนะครับอันนี้เป็นไซส์แบบเหมือน feel 1000%นะอันนี้ 1000%นะครับมินเนี่ยนก็มีแม่อันนี้เป็นไซส์เล็กลงมาหน่อยนะฮะไซส์400นะครับไซส์400เนี่ยเขาจะมีแบบว่าน้องตัวเล็กๆมาให้ด้วยมีแคสเปอร์มีพินอคคิโอแบทแมนโอ้โหมีหลายตัวมาก
มี Pink Panther เนาะ
พิงแพนเตอร์ก็น่ารักเนาะ อันนี้อะไรหมามี
น่าจะเป็นการ์ดเกมไหม
น่าเป็นพวกการ์ดเกมนักบอลนะครับ
มีนักบอ ลนี่มี
มีดิสนีย์นะครับ
ดิสนีย์ก็มีนี่มี Toy Story
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวก deck card นะครับก็คือเราสามารถเอาไปสุ่มเองได้นะโซนต่อไปเป็นโซนอะไรหมามี
โอ้รถสปอร์ต
เป็นรถสปอร์ต
ใช่ไหมโอ้มีแบบของเก่านะมีรถตำรวจ
<laughs> นี่อันนี้เป็นพวกรถจากนินจาเต่านะครับจากลูนี่ตูนนะครับโมโนโพลีต่างๆอันนี้คืออะไรหมามี
รถดับเพลิงเหรอ
ไม่ใช่รถดับเพลิง
อ๋อ
Transformer
Transformer อะ
Optimus Prime นะ
ออปติมัสออปติมัส
ล่าสุดแม่ดิฉันเรียก Optimus Prime ว่ารถดับเพลิง
ออปติมัสออปติมัสออปติมัสจานไม่ออกแล้ว แล้วบีบีอ่ะบับเบิลบีอ่ะ
บับเบิลบีสีเหลืองไงไม่มีไม่มีไม่มีเฮ้ยมีนี่ไง
ไหนอ่ะไม่มี อ่ะถ้าบับเบิลบีอ๋อนี่ยังไม่ได้แปลงร่างอ๋อ
เนี่ยบับเบิลบี ใช่เป็นบับเบิลบีอย่างไม่แบบไม่แปลงร่างนะฮะ
เออเห็นไหมล่ะนะฉันจำได้แต่บีนะจ๊ะออปติมัสลืมไปแล้ว
นี่เลยแกงรถใน shelf นี้เลยข้างหลังแม่ข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห
นี่รถใครมามี
นี่รถเขานี่
รถใครรถใคร
ว้าวฟาสนี่
ใช่อันนี้รู้จักแน่นอน
อันนี้รู้จักแน่นอน
ไหนแม่ชอบคันของใคร
นี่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 
ของดอมเหรอ
นี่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 ดอมของดอมนี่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 ของดอม
นี่ อันนี้แม่รู้แน่นอน
อันนี้รู้แน่นอน ดอมโดมินิก
<laughs> อุ้ยแต่ว่าเนี่ยทั้งตู้ทั้ง shelf คือเป็นแบบว่า
โดมินิกโดมินิก
Fast หมดเลยหมามี
อ๋อของฟาสเนาะใช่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 
ใช่คือมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ
ใช่ว่ารุ่นไหนเรื่องไหนเครื่องบินเขาก็มีนะเครื่องบินนี่ นะ
คือใครเป็นสายแบบว่าเล่นพวกพลาที่เป็นรถเป็นเครื่องบินนะฮะเป็นโมเดลเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยคือมีเยอะมากนะครับ
มีเครื่องบินมีรถมีเวสป้าด้วยนะคะ
ไหนเวสป้า
นี่เวสป้า
มี die-cast ด้วยนะแม่ die-cast คือแบบเป็นพวกแบบเป็นเหล็ก
อ๋อ die-cast เป็นเหล็ก
ใช่เป็นโลหะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นโลหะ
นี่
ไหนไหนไหนอ๋อ
น้องบูน้องบู
4,000 เอากลับบ้านไหม เอากลับบ้านไหม
<laughs> น้องบูหมามี
เอากลับบ้านไหม
นี่เป็นน้องบู Jump for Joy นะครับอันนี้ก็จะเข้าสู่โซน figure แล้วนะครับซึ่งโซน figure ที่เนี่ยคือมีเยอะมากมีเยอะเหมือนไปเดินที่ญี่ปุ่นเลย
สนุปปี้ด้วย
น่าแม่ love อะไรแบบนี้ไง
คือแม่ก็จะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบแมคโดนัลล์
รู้จักแต่รุ่นยุคแม่เนาะยุคใหม่ๆแม่ก็จะเรียกไม่เป็นไงใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างเงี้ยแม่ก็จะรู้จัก
แล้วราคาคือดีงามราคาคือน่ารักด้วยนะ
ใช่ก็สะสมได้อยู่นะมีทั้งหมดกล่องนึงทั้งหมดกี่ตัวลูกสามไหม
ใช่3ตัว
สามตัว
นี่อันนี้คือมีหลายตัวมามี
อันนี้เป็น ใช่
890
สภาพยังดีอยู่นะ
มีตั้งหลายตัวอยู่แล้วก็เป็นแบบแมคโดนัลล์แบบเป็นเซตด้วย
สวย ใช่ อันนี้กล่องสุ่มนะมีแบบที่แกะแล้วให้เลือกก็มีให้เลือกซื้อ
ใช่ อันนี้คือเลือกเลยเลือกเป็นตัวตัวเลยว่าอยากได้ตัวไหน
เลือกเลยว่า ใช่ว่าอยากได้ตัวไหนนะแล้วถ้าอันนี้ ถ้าอยากจะสุ่มก็อันนี้
มีให้สุ่มด้วย
มีให้สุ่มด้วยแล้วถ้าแบบอยากซื้อยกบล็อกก็มีอีกเป็นยกบล็อกเลย
เออเลิศอ่ะ <laughs> มีครบเลย
มีครบเลย
หุย อันนี้คุณแม่เพิ่งสุ่มไป <laughs> คุณแม่เพิ่งสุ่มไปสุ่มดอกไม้
ได้สีชมพ
ใชู่แต่ว่าคุณแม่ปิ๊งตัวไหน
นี่แหละ
<laughs> น่ารักมาก
โอ้ ยน่ารักเนอะ
น้องน่ารักมากนะครับ
น่ารักจริงๆนี่ไง มีวันพีชด้วยนะคะ
มีวันพีชด้วย
ฝากงานพากย์นะคะฟิล์มเลสของพี่ไบร์ทด้วยค่ะ
แม่ฉันขายงานฉันด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็อันนี้มีหุ่นซอยด้วยนะคะ
อุ้ยมีซอยด้วย
มีซอยด้วยแล้วก็มีเซนเซย่าด้วย
โหเซนเซย่าคือเป็นรุ่นแบบรุ่นเดอะนะมีหลายกล่องมากเลยนะครับ อุ้ย
นี่ มีโดเรมอน
นี่เป็นอะไร เป็นโดเรมอนอะไรหมามี
น่าจะเป็นจิ๊กซอว์ไหม
น่าจะเป็นจิ๊กซอว์เนาะ
ใช่
เป็นดอกอะไรเนี่ย
คุรามิ
มุราคามิ
มุราคามิ
เป็นดอกมุราคามิที่แม่หมามีชอบอยู่นี่
ใช่แต่ว่าจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้
มุราคามิมุรา
อุ้ยอันนี้พวกการ์ตูนเก่าแม่ อันนี้เป็นพวกแบบอุ้ยของวินเทจนะครับ อันนี้เป็นมุมของวินเทจก็มีคาคุเรนเจอร์
โอ้โห
โอ้ my god อันนี้นะครับ นี่นินจาแดงนะฮะอุ้ยมีครบเลยมีซูรุฮิเมะด้วยนะครับ อันนี้เป็นพวกงาน soft แบบพวกงานวินเทจนะครับ คือที่ร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ของมือหนึ่งนะ ของมือสองของวินเทจก็มีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นพวกมาสไรเดอร์นะครับ เมื่อกี้เป็นเซนไตอันนี้เป็นไอมดแดงสำหรับคุณแม่เรียกไอมดแดงใช่ไหม
ไอ้มดแดง
รุ่นแม่ <laughs> แต่รุ่นนี้จริงๆแม่เขาเรียกว่ามาสไรเดอร์แล้วนะ
ออมาสไรเดอร์
อุ้ย ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่นึกว่ามีตัวที่พี่ไบค์พากย์
อันนี้จะเป็นโซน figure ญี่ปุ่น
ใช่ นี่อันนี้อะไรแม่เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เซนเซย่า
เรื่องอะไร ไม่ใช่ เฮ้ยแต่มันมีร่างไซย่าอยู่
ดากอนบอล
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นมุมดราก้อนบอลนะครับ
ดากอนบอลอะไรเซนเซย่าคืออะไร
เซนเซย่าคือที่เป็นเกราะเมื่อกี้ไม่ใช่อันนี้แต่ว่ามันมีร่างไซย่าไง
อันนี้ป่ะ ไหน อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อดากอนบอลดากอนบอล
แม่ก็เลยจำผิดไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้มามีจำได้แน่นอน
โดเรมอนจำไหม อุลตร้าแมนอย่างเงี้ยไม่ผิด
ถูก <laughs> อันนี้นะฮะจะเป็นภาคซูเปอร์ฮีโร่นะฮะนี่พากย์ไทยพี่ไบค์กำกับเหมือนกันนะครับฝากด้วยนะครับนี่ figure สวยมากปิโกโลก็สวยมากนะครับ มีเอวาเกเลียนด้วยมีเอเลนด้วยนะฮะจากไททันนะครับแต่เมื่อกี้แอบเห็นนี่เลเวอร์ชั่นผมยาวนะสวยมาก739 บาทถูกมากด้วยนะงาน SPM นะใครสนใจมาสอยได้เลยนะครับงาน Pop Up Parade นะครับก็มีหลายรุ่นเลยนะครับเจอนัตสึจาก Fairy Tail ด้วยนารูโตะก็มีนะครับตรงนี้ก็มีวันพีซนะครับแล้วก็จะมีพวกงานอิจิบังกุจิงานจับฉลากหายากอย่างเงี้ยมีหมดเลยนะครับ My Hero ก็มีมามีเรื่องนี้ลูกภาคตัวไหนลูกภาคตัวไหน
ตัวนี้แหละ
เอ้ยจริงเหรอ
จริง
จำได้เหรอ
จำได้
จริงเหรอ
จริง
คือเยอะมากนะครับเนี่ยอย่างงานอิจิบังกุจิอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นงานจับรางวัลนะครับเขาก็มีแล้วก็เขาจะมีเขียนบอกด้วยนะว่าอันนี้เป็นมือหนึ่งหรือเปล่านะครับแต่ราคาแบบดีงามนะนี่1,459นะครับอันนี้อุ้ยงานจับรางวัลเหมือนกันนะครับราคาแค่1,119 บาทโซนกันดั้มที่นี่นะครับก็ของเยอะมากๆเลยนะครับใครที่เป็นสายกันพลานะครับมาโหมาเลือกช็อปกันได้เลยคือเยอะมากนะครับแล้วก็นี่งานของพวกแบรนด์เพรสโตนะครับคือมันเยอะจนแบบถ่ายไม่หมดเลย <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากนะครับอ่ะให้ดูแบบไวๆแล้วกันนะครับนี่เจ้าสาวแฝด5นะฮะเลือกคนไหนไหนใครเมนคนไหนไหนใครเมนคนไหนคิวพอสเกตนะครับเซเลอร์มูนลามูนะครับมีเยอะหลายเรื่องมากมีพิธีเคียวก็มีนะมีเคียวรุชกับเคียวเรมเนตนะครับแล้วก็มีมาครอสฟอนเทียนะครับนี่น้องเชอริลโนม อันนี้จะเป็นโซนดาบพิฆาตอสูรนะครับโอ้โหมีเยอะมากเลย มีดาบก็มีนะดาบของรุ่นพี่เรนโงคุนะครับหรือว่าจะเป็นรุ่นนี่นั่งถือข้าวปั้นนะครับใครแบบว่าเอ้ยมีมามงมาม่านะคือไม่มีที่ทับถ้วยนะเอานี้ไปทับได้ด้วยนะฮะ ราคาแค่549 บาทอุ้ย อูซุย409 บาททุกคนถูกมากคือแต่ละรุ่นแต่ละตัวจะราคาไม่เท่ากันนะ ลองมาเดินดูก่อนนะครับ มีเนซึโกะจังตัวใหญ่นี่แค่472 บาทและแอบเห็นมีบูล็อกด้วยนะครับแต่ไม่มีจิกิรินี่ถ้ามีจิกิริสอยแล้วเนี่ยโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับจิฟูยุไม่มีเหมือนกันแต่พี่ไปว่าเขาคงมาเติมเรื่อยๆเลยเนาะเนี่ยแต่ใครเป็นแบบว่านี่สาวกไมกี้นะครับมีไมกี้ด้วยนะครับสลามก็มาดิจิมอนก็มีนะครับเนี่ยชาแมนคิงเนี่ย เหลือน้องแอนนะฮะนี่เหลือ3คนเลยพวกมือสองนะครับจะอยู่ในตู้แบบนี้เลยนะครับอยู่ในตู้โชว์นะครับก็คือเลือกได้แบบจุกๆไปเลยบาร์บี้เซเลอร์มูนพริตตี้เคียวโคนันคือมาครบเลยนะฮะแอบเห็นของวินเทจนะฮะเป็นปากกาลูน่าเพนของเซเลอร์มูนเนี่ยงานวินเทจตัวนี้ 1,390 เอง ไหนมีใครเป็นสาวกนี่อินุยาชะบ้างเอ่ย Sword Art Online นะครับ เดินไปเรื่อยๆเจอ Spy Fam โอ้โห คือมีครบเรื่องจริงๆนะฮะหรือจะเป็นสาวม้านะสาวม้าก็มีนะครับ อุ๊ยอสึกะคนนี้สวยมากนะครับ คืออลังการมากราคาแค่559 บาท
เออสวย
ถือหอกลองกินุสมาด้วยสวยเนาะแม่เนาะ
อันนี้คุ้ม
เนี่ยคุ้มจริง นี่คาโอรุคาโอรุสวยมากในราคา369 บาท ถูกมาก สาวกมิกุนะครับ ราคาเริ่มต้นที่369 เหมือนกันนะ มีมิกุมากมายหลายเวอร์ชั่นมากๆเลย ใครเป็นสาวกมิกุคือต้องมาโดนนะครับนี่มิกุซากุระก็มีนะครับ มิกุฮาโลวีนก็มี ถ้าเป็นพวกของโชว์ในตู้นะครับ จะราคาแบบย่อมเยามากๆเลยนะฮะ อย่างพวกสลามนะครับ คือตัวเบอร์เริ่มเลยอ่ะ คือราคาแค่แบบ400 กว่าบาทเอง หรือใครจะเป็นสาวก Love Live นะครับ มีเหมือนกันนะให้ดูคร่าวๆให้ดูคร่าวๆนะครับ หรือจูจูสึไคเซนนะครับนี่มีให้เลือกเยอะมาก อาจารย์โกโจก็มีนะฮะ นี่คนนี้แค่429 บาท
น้องอันนี้ชื่ออะไรน้อง
เมื่อกี้มันมีถามว่าน้องชื่ออะไรนะ
น้องชื่ออะไร
<laughs> น้องชื่อเนซึโกะ
เนซุโกะแล้วทำไมน้องต้องมีอะไรอยู่ที่ปากน้องห้ามพูด
น้องเป็นอสูรก็คือว่ากลัวไปกัดคนอื่น
ห้ามพูด
น้องก็เลยแบบว่าเอากระบอกไม้ไผ่แปะไว้นะฮะ
น้องดุใช่ไหม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวน้องเผลอไปกัดคนอื่น นี่มีตู้ My Hero นะครับสรุปอันนี้คืออะไรนะ ชื่อเรื่องอะไรนะ
ดราก้อนบอล
โอเคดราก้อนบอลถูกแล้ว <laughs> ส่วนเมื่อกี้ที่แม่ถามว่าอุตะหรือเปล่าไหนไหนอ่ะมีในนี้มีอุตะในนี้มีอุตะไหนคนไหนคนไหน
อูตะ นี่
เฮ้ยเก่งมากใช่ถูกต้องใครพากใครพากใครพาก
ใช่ไหม น้อง น้องอะไรนะ
น้องแป้ง
<laughs> น้องแป้งจะเรียกว่าน้องแก้วไม่ดีน้องแป้ง
<laughs> นี่เจอน้องเอ็นมูที่เบพากแล้วนะครับนี่ เป็นไงหมามีวันนี้โอ้โหที่ร้าน Game Station คือของเยอะไหม
เยอะเพลิดเพลินสนุกสนาน
ถ้าอยากมาต้องมาที่ไหนแม่
ฮับ รังสิต
The Hub รังสิตนะฮะคือจริงๆอ่ะ
รังสิตนะฮับรังสิต
ห้างเขาติดอยู่กับห้าง Zeer เลย
เสียรัง
ก็คือจอดรถฝั่งไหนก็ได้นะครับแล้วก็เดินมาที่
ใช่
The Hub ได้เลยจริงๆที่นี่ยังมีร้านของเล่นอีกเยอะเลยอีกหลากหลายร้านเลยใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแบบโซนแข่งการ์ดแข่งรถใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงใครที่เป็นสายของเล่นก็แวะมาที่นี่ได้นะครับ
แวะมาได้ค่ะ
วันนี้นะครับพี่ไบค์กับคุณแม่ขอตัวลาไปก่อนนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตามข่าวสารนะของร้าน Game Station ได้ที่เพจ The Hub รังสิตได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย อุ้ยช็อปจนได้นะฮะนี่ได้มาถุงเบอเริ่มเลยนะครับราคาย่อมเยาวมาก